ฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดคุณฐิภาสวัสดีค่ะ
ค่ะ ดร.รุ่งทิพย์สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณฐิภาคะในเรื่องของทองคำในเวลานี้นักลงทุนก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะขึ้นหรือจะลงกันแน่เพราะว่าวันก่อนนี่ก็ดิ่งลงไปเออปรับตัวขึ้นมาเยอะทีเดียวนะคะแนวโน้มในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ราคาทองคำเองเนี่ยเรามองว่ามีโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ไงก็ตามก็ยังจะคงอยู่ในกรอบนะคะ โดยที่กรอบในสัปดาห์นี้นะคะ จะอยู่ที่ระดับ สองหมื่นสามพันแปดร้อย จนถึง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองค่ะ ถ้าเป็นเงินเอ่อถ้าเป็นราคาทองต่างประเทศ อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะปัจจัยต่างๆในเวลานี้ที่มองกันก็คือว่ากังวลว่าเศรษฐกิจโลกนั้นจะชะลอตัวทั้งเศรษฐกิจของสหรัฐจีนแล้วก็ตามมาด้วยยุโรปตรงนี้จะกดดันตลาดอีกต่อไปอีกนานแค่ไหนหรือว่าจะเพิ่มความน่าสนใจให้กับทองคำค่ะ
ค่ะในช่วงที่ผ่านมานะคะ ข่าวที่ออกมาเนี่ยอย่างล่าสุดเองข่าวของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเองที่ออกมาในช่วงคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาออกมาค่อนข้างนะคะในเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเลยทำให้นักลงทุนเริ่มมีการคาดการณ์กันไว้นะคะว่าด้วยความที่กลางเดือนนี้ตัวการผ่อนผ่อนคลายเชิงนโยบายผ่อนคลายเชิงปริมาณของทางสหรัฐเองจะหมดลงหรือว่าที่เขาเรียกกัน Operation Twist นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเองนักลงทุนก็เริ่มคาดการณ์กันไว้แล้วก็มีความหวังไว้ว่าเป็นไปได้ที่ทางสหรัฐเองจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบที่รอบใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยการออกเป็นตัว
อืม
คิว อี สาม ออกมานะคะเลยทำให้ราคาทองคำเองมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจะเห็นได้ว่าแต่คืนวันศุกร์ที่ผ่านมาทองเป็นสินทรัพย์ตัวเดียวที่วิ่งสวนทางกับสินทรัพย์ตัวอื่นที่มีการปรับตัวลดลงหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจไม่ว่าจะฝั่งยุโรปจีนหรือว่าสหรัฐเองออกมาไม่ดีแต่ทองคำกลับเป็นสินทรัพย์ตัวเดียวที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะแต่ว่าทองคำก็เปลี่ยนไปแล้วดูไปแล้วต้องมีอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าการคำนวณเรื่องของความเสี่ยงตรงนี้ด้วยอัตราค่าเงินในเวลานี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะอัตราค่าเงินเองเราช่องทิพย์เราก็มองว่าคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนตัวค่อนข้างมากค่ะโดยจะเห็นได้จากเอ่อที่เกือบเกือบขึ้นไปแตะประมาณสามสิบสองบาทต่อต่อดอลลาร์ได้แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ยังเป็นไปได้นะคะว่าปกติแล้วอัตราแลกเปลี่ยนเองก็จะสวนทางกันกับราคาทองคำด้วยอย่างในช่วงสัปดาห์นี้เรามองว่าราคาทองคำมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นดังนั้นโอกาสที่อัตราแลกเปลี่ยนเองจะอ่อนค่าลงอีกนั้นค่อนข้างยากเรามองว่าน่าจะเป็นโอกาสของการแข็งค่าขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะต้องดูในเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาประกอบด้วยเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาส่งผลกับราคาทองในต่างประเทศในประเทศไทยค่อนข้างมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอกรอบนะคะราคาของทองคำค่ะในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยกรอบเรามองอยู่ที่ระดับ สองหมื่นสามพันแปดร้อย จนถึง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดค่ะราคาทองคำนั้นก็ในช่วงนี้ก่อนหน้านี้ปรับตัวขึ้นมาแม้ว่าจะดิ่งลงไปสักเล็กน้อยนะคะแต่ก็ยังมีแนวโน้มที่จะอาจจะดีขึ้นได้ค่ะจากเมื่อก่อนหน้านี้นะคะลงทุนกันด้วยความระมัดระวังค่ะหมดเวลาของชั่วโมงทำกินแล้วดิฉันลุงทิพย์โชตินภาลัยพร้อมทีมงานทุกคนสวัสดีค่ะ
กรมป่าไม้ขอเชิญหน่วยงาน องค์กร ชุมชน และประชาชนทุกภาคส่วน